ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในการฟังเทศน์ฟังธรรมผ่านซูมและโซเชียลทุกท่านนะ วันนี้ก็มากับลูกเณรเอ็ดดี้นะฮะซึ่งเป็นนักเรียนประโยค 12 อยู่ในโครงการเตรียมบาลีนักหลวงประโยค 9 วันนี้ก็จะมาข้อคิดบทธรรมในเรื่องของอานันทเศรษฐี ซึ่งก็ขอให้ชื่อว่าเศรษฐียากจน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจทีเดียว คือมีภาพสองภาพเกิดขึ้นในขณะที่พระพุทธองค์มีพระชนอยู่ ขณะที่รวย ขณะที่จนของเศรษฐีคนนี้ ซึ่งเรื่องราวนี้จะเดินเรื่องอย่างไร และสุดท้ายข้อคิดจะเป็นอย่างไร เบื้องต้นนะฮะเรื่องราวติดตามจากลูกเณรเอ็ดดี้ได้เลยนะครับ
ในกรุงสาวัตถีมีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าอานันทะ แม้ว่าอานันทะเศรษฐีผู้นี้ จะรวยมาก ที่มีเงินถึง80 โกฏิ คิดเป็นเงินไทย ก็800 ล้านก็ตาม แต่เขามีความตระหนี่ไม่เคยบริจาคสิ่งใดให้แก่ใครเลย หนำซ้ำยังพร่ำสอนลูกว่า เจ้าอย่าคิด เรารวยนะ เงิน800 ล้านนี้ หมดเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าได้ให้ทรัพย์ที่มีอยู่นะ แต่ควรสร้างทรัพย์ใหม่ให้เกิดขึ้น ทรัพย์ของเจ้าก็จะไม่หมดสิ้นไป ท่านเศรษฐีได้นำทรัพย์ไปฝังไว้5 แห่งในบริเวณบ้าน แต่ไม่ยอมบอกที่ฝังของขุมทรัพย์นั้น แก่บุตรของตน ต่อมามหาเศรษฐีก็ได้เสียชีวิตลง อานันทเศรษฐีเมื่อเสียชีวิตแล้ว ก็ได้ไปถือกำเนิด ในครรภ์ของหญิงจัณฑาล ในหมู่บ้านจัณฑาลไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี นับตั้งแต่มีทารกมาถือกำเนิดในครรภ์ คนในหมู่บ้านนั้น ก็มีรายได้ลดลง พวกคนจัณฑาลนั้นคิดว่า จะต้องมีคนกาลกินีอยู่ในหมู่บ้านของพวกตนแน่ๆ จึงแบ่งคนจัณฑาลออกเป็นสองกลุ่มเพื่อกำจัดคนกาลกินีออกไปตามกระบวนการ ในที่สุดก็ได้บทสรุปว่า หญิงที่ตั้งครรภ์นั้น จะต้องเป็นคนกาลกินี นางจึงถูกขับไล่ออกไป จากหมู่บ้านนั้น เมื่อบุตรคลอดออกมา ก็เป็นทารกที่มีหน้าตาน่าเกลียด และเป็นคนกาลกินีจริงๆ วันใดนางไปขอทานคนเดียว วันนั้น นางก็จะได้สิ่งของ แต่ถ้าวันใดนางนำบุตรไปขอทานด้วย วันนั้นนางก็จะไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นเมื่อบุตรเติบโต พอที่จะขอทานโดยลำพังได้ นางจึงนำภาชนะ ใส่มือบุตร แล้วบอกให้ไปขอทานตามลำพัง ทารกอดีตนันทเศรษฐี ก็เดิน ขอทานผ่านไปทางบ้านเดิมของตน เกิดระลึกชาติของตนได้ จึงเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เมื่อลูกๆของมูลสิริเศรษฐี เป็นทารกจัณฑาล เดินเข้าไป ในบ้านก็ตื่นตระหนกตกใจ ร้องไห้กันโกลาหล พวกคนใช้ได้เข้ามาทุบตี ทารกของอดีต นันทเศรษฐี แล้วนำออกไปโยนไว้ ที่กองขยะนอกบ้าน ขณะนั้นพระศาสดามีอานนทะ เป็นผู้ติดตามเสด็จบิณฑบาตผ่านมา ถึงที่ตรงนั้นพอดี ได้ตรัสบอกพระอานนท์ ให้ไปตามมูลสิริเศรษฐีออกมาเฝ้า เมื่อมูลสิริเศรษฐีออกมาเฝ้าแล้ว พระศาสดาได้ตรัสว่า ทารกจัณฑาลผู้นี้คืออดีตบิดาของมูลสิริเศรษฐีในอดีตชาติ แต่มูลสิริเศรษฐีไม่เชื่อ พระศาสดา จึงทรง ทำการพิสูจน์ โดยตรัสบอกให้ทารกจัณฑาลนั้น บอกขุมทรัพย์5แห่ง ที่ถูกฝังไว้เหล่านั้น ทารกจัณฑาล บอกได้ถูกต้อง มูลสิริเศรษฐีจึงยอมรับความผิด จึงได้หันมานับถือพระพุทธศาสนา และประกาศตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา จากนั้นพระศาสนาได้ตรัสธรรมบทว่า คนพาลคนโง่ เดือดร้อนว่า เรามีบุตรเรามีทรัพย์ที่จริงตนของตนยังไม่มีเลย บุตรจะมีจากไหน ทรัพย์จะมีจากไหน เมื่อพระสัทธรรมเทศนา จบลง การตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์ 84,000 พระสัทธรรมเทศนา มีประโยชน์แก่มหาชนแล้ว ส่วนบทสรุปและข้อคิดจะเป็นอย่างไร ติดตามจากพระอาจารย์ได้เลยครับ
เจริญพร ก็จากเรื่องนี้ลูกเณรเอ็ดดี้ ได้เขาคิดอะไรบ้าง
และก็คิดว่าเราไม่ควร เป็นคนไม่ดีและเราควรแบ่งปันสิ่งของให้แก่คนอื่น ไม่หวง สิ่งของมีอะไรก็ควรแบ่งปัน
ดีมาก งงไหมทำไมมันเงินของเราทรัพย์ของเราอานันทเศรษฐี ก็ดูแลทรัพย์นะ ไม่ให้คนอื่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหม
ครับ
ทำไมตายไปแล้วจึงมีอันเป็นไปต้องไปตกระกำลำบากอย่างนั้นงงไหม
งงเหมือนกันครับ
ก็นะลูกนี่เอ็ดดี้ก็งง สาธุชนงงไหมถ้างงก็ตามพระสงฆ์มา <laughs> เดี๋ยวจะบอกเรื่องนี้ เป็น <coughs> การบอกว่า ความตระหนี่นะไม่ดีเลย พวกเราคงเคยได้ยินคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เปรตเฝ้าทรัพย์พญานาคยักษ์เฝ้าทรัพย์งูเฝ้าทรัพย์อะไรพวกนี้ทั้งหมดนั้นมันเป็นประวัติของคนที่อะไรฮะขณะที่เป็นมนุษย์ฝังทรัพย์ไว้แล้วก็ใจจิตก็ยึดติดในทรัพย์เพราะกลัวมันจะหมด ของกูของกูของเราของเรานะฮะพอตายไปแล้ว <coughs> บุญก็ไม่ได้มากพอที่จะไปสวรรค์ หรือว่าไม่ได้มีบารมีไม่ได้มีสภาวธรรมที่ละเอียดต้องนู่นไปพรหมไปพระนิพพานนะ ก็ได้แค่นี้ไปเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เป็นนาคเป็นพญานาคเป็นยักษ์ ซึ่งก็เป็นเจ้าของสมบัติเก่าทั้งนั้นเลยนะเพราะอะไรฮะ ความตระหนี่เนี่ยเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง นะฮะทำให้ใจเศร้าหมองเราดูเถอะว่าคนที่ตระหนี่เนี่ยใจ กว้างใจเบิกบานหรือว่าใจแคบใจกังวล ใจเป็นยังไงคนตระหนี่เนี่ย
ใจแคบครับ
ใจแคบฉะนั้นใจแคบแล้วเป็นสภาวะเป็นสัญลักษณ์ของใจที่เศร้าหมอง พอต้องตายก็เหมือนอนันทเศรษฐีนี่แหละตายไปแล้วก็ ไปสู่ ที่ลำบากหากินก็ลำบากไม่มียศไม่มีการถูกนับถือเลยอยู่ในจันทานซึ่งเป็นวรรณะหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่ถูกดูถูกเหยียดหยามในประเทศอินเดียปัจจุบันก็ยังมีนะฮะเมื่อประมาณ15ปีก่อนได้ไปอินเดียเนี่ยก็เห็นโอ้ทำไมชีวิตเนาะ ซึ่งทำให้เห็นภาพว่าพอไปเป็นจันทานอย่างนั้นปุ๊บก็ทำให้อะไรคนอื่นซึ่งเขาขอทานได้ <coughs> คนอื่นซึ่งหากินลำบากอยู่แล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายหมู่บ้านจันทานิเวศนี่นะขอทานปกติก็ขอทานพอได้นะฮะ แต่พออนันทเศรษฐีไปอยู่ปุ๊บอ้าวทั้งหมู่บ้านก็ธุรกิจ ล่มจมเลย <laughs> แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะวิบากกรรมของความตระหนี่ของอนันทเศรษฐีนี่แหละไปมาปุ๊บ ได้ทำการเลือกเฟ้นได้คัดสรรนะฮะในที่สุดก็ได้เจอว่าอ๋อ แม่หรือว่าอานันทเศรษฐีเนี่ย คนนี้แหละทำให้พวกเราลำบากก็เลยอัปไปหิออกจากหมู่คณะแล้วก็นำไปสู่การที่พระพุทธองค์ได้เห็น แล้วก็พุทธองค์ก็ได้ช่วยไว้ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเจริญวิทยาศาสตร์เจริญคนจะเชื่อในเรื่องของอะไรทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้ อันนี้แหละถือว่าพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเดียวกันในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์พูดปากเปล่าคนจะเชื่อไหม ไม่เชื่อแต่พุทธองค์บอกว่าให้อานันทเศรษฐีเก่าเนี่ยอดีตชาติเนี่ยบอกสิ <coughs> ขุมทรัพย์อยู่ตรงไหนไอ้ตรงนี้แหละเรียกว่าวิทยาศาสตร์เลยพิสูจน์ได้ พออานันทเศรษฐีซึ่งอยู่ในร่างของหนูน้อยที่โอ้ตาไปข้างหนึ่งจมูกเบี้ยวแขนบิดเบี้ยวนะฮะเขาเรียกว่าในภาษาบาลีเขามีสำนวนคือ เหมือนปีศาจคลุกฝุ่นเลย นะฮะ ก็ปรากฏว่า บอกที่ตั้งขุมทรัพย์ได้ ซึ่งก็นำมาซึ่งความเชื่อของมูลสิริซึ่งเป็นลูกชายแล้วก็ นำไปสู่ความศรัทธาในพระสัมมาพุทธเจ้าว่าโอ้นี่ด้วยวิทยาศาสตร์ของพระพุทธองค์สามารถการันตีรับรองความเป็นจริง ซึ่งก็ทำให้มูลสิริเศรษฐีเป็นลูกชายอดีตอนันทเศรษฐีนั้นมาเป็นพุทธมามกะได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ในตรงนี้ก็มีข้อมูลเสริมเข้ามาว่าอนันทเศรษฐีลูกชายก็รับไปเลี้ยงดูแลก็คงจะไปดีนะฮะคงได้ทำทานถือศีลนั่งสมาธิอันนี้ พุทธองค์ช่วยไว้นะฮะของเราก็ทราบอย่างนี้นะ หากินก็ลำบากทรัพย์ก็ของเราอย่าไปหวงแหนเลยเอามาทำทานเอามาถือศีลเอามานั่งสมาธินะฮะเป็นการฝากฝังทรัพย์ไว้ใน ตัวนะฮะไม่เหมือนอนันทเศรษฐี ฝากฝังทรัพย์ไว้ในดินสุดท้ายก็สิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ถ้าเราฝากฝังทรัพย์ไว้ในตัวชีวิตก็จะไม่มัวหมองชั่วนิรันดร์มีชีวิตที่สว่างไสวตามคำสอนพุทธองค์วันนี้ก็ขอเจริญพรผู้เข้าชมทางซูมแล้วก็โซเชียลทุกท่านขอเจริญพรทุกท่านนะ